ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยครับก็กลับมาอีกครั้งในเกม Last Day of Survival นะครับ Last Day of Island of Survival โอเค <laughs> พูดมั่วอีกแล้ว มันชื่ออะไรนะ Last Island of Survival แหมเล่นตั้งแต่ยุคเก่าแล้วกลับมาพูดใหม่นี่มันก็จะ ปั่นๆมัวๆเออปะปาหน่อยครับ ตอนนี้ผมก็ เติมเอา เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นในสังคมRV ก็จะเรียกว่า Water Park นะครับเอาง่ายคือชุดที่ถูกใจผมมากนะ ผมเลย เติมเอาเลย ก็ค่าเสียหายที่หมดไปก็ 300 บาทถ้วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยอมรับได้นะ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนชื่อนะครับ จะเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เปลี่ยนว่า พีมครับนะครับแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นว่าพีมครับจะได้ตรงกับชื่อช่องหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยครับ ไปครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะบ้านก็จะอยู่แถว harbor เหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนผมนะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะย้ายที่ไปอยู่ที่อื่นบ้างนะครับ อยู่ที่เดิมเริ่มเบื่อละ โอเค ตอนนี้ผมก็ไปสร้างบ้านที่ trade zone เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาของไปย่อยที่นั่น แล้วก็ warp ไป warp มาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมก็ตัดออกนะ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าผมทำอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวผมก็จะของวางนะเป็นกล่องแล้วผมก็จะทำเป็นห้องบิวอีกห้องหนึ่งเป็นชั้นหนึ่งนะครับของผมก็อยู่ข้างในสุดนะ แล้วก็เตียงไว้ข้างในสุด เวลาเกิดก็เกิดข้างในนี้นะครับ โอเค โอเคครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของผมนะครับ อย่างเช่นมีคนในเซิร์ฟถามนะครับว่าเตาเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ เตานะครับ เอาไว้ใช้เผาแร่นะครับ เผาแร่ก็พวกกำมะถัน เหล็ก นะครับ เผาพวกนี้เลยแล้วก็ไม้นะครับ ก็จะได้เป็นอุปกรณ์หรือว่าของที่เผาแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ เอามา craft ของ craft item ได้นะครับ โอเค ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประจำคลิปนะครับ โอเคครับ และในระหว่างที่ผมกำลังเดินตีถังชิวๆครับ ผมก็พบว่ามีรถซิ่งคันหนึ่งครับเขามาจอดเหมือนจะมาล่าผมนะครับ ผมก็ไม่มีทางเลือกครับโดยการต้องหยิบลูกโม่คู่ใจขึ้นมาครับแล้วก็เอาไปยิงเขานะครับ นี่ครับ <laughs> โดนลูกประชาพันธ์ดูเขามียูซี่อะไรกันแล้วผมยังมีแค่ลูกโม่อยู่เลยนะ โอ้ย น่าเจ็บใจจริงๆโอเคครับเกิดพลาด โอเคครับไปฟาร์มกันต่อนะครับไปครับ โอเคครับผมหนีจากที่หนึ่งก็มาเจอประเด็นอีกที่หนึ่งครับนี่ครับเขามีปืนนะครับแต่ก็ไม่กลัวนะครับเข้ามาในห้องแคบๆผมก็จะเล่นให้นะกล้าเข้ามาปาร่านี่ครับยิงล่อครับนี่ไงนี่ไงกล้าไหมน้องกล้าไหมอีกเข้ามานะครับ เดี๋ยวโดนผมบอกเลย โดนผมเลยมาเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบผมมีมีดนะครับมาแล้วจะไม่โดนหัวไปนี่เรียบร้อยเฮ้ยเรียบร้อยนะครับอุ้ยได้ปืนได้ปืนได้ปืนโอ้โหเลือดแดงเถือกหน้าผมนี่แดงเลยได้ไหม ได้ปืนมาแล้วนะครับปืนกลเบา อย่างนี้ก็สวยสิครับได้ปืนกลเบามาต้นเกมนี้ หวานๆเลยนะครับ แคบๆก็โดนผมรูดหัวไปดีครับ โอเคนะครับแต่ปั๊มยาแล้วก็ต้องรีบเอาปืนกลับบ้านนะ ผมบอกเลยว่า มันก็ต้องพยายามกันหน่อยนะครับว่าจะทำอะไรนะก็ต้องกล้าเล่นกันนิดนึงเขากล้าเข้ามา ผมก็กล้าเล่นเขานะครับ เนี่ยครับเขาประมาทผมนะผมเลยได้ปืนมานะครับ เล่นอะไรก็อย่าประมาทนะครับถ้าไม่อยากให้มันถึงชีวิตนะครับเฮ้ยใครมาอีกเนี่ยคนนึง ยังไงเพื่อนเขาหรือเปล่าเนี่ย ต้องดูเรามาก่อนนะครับเฮ้ย ยังไงนั่น ยังไงอะไรยังไงผมมีปืนไงประเด็นคือผมมีปืน ฮึบ ยังไงเพื่อนเรียบร้อยนะครับร่วงไป ก็ไม่น่ามีของนะครับวันนี้โอ้มีแร่โอ้ ไม่มีนะทำไปเล่นไป ไปครับเดี๋ยวเอาปืนไปเก็บบ้านกันก่อนนะครับก่อนที่จะตกแล้วยังไม่ได้เรียนนะโอเคครับเจอกันที่บ้านเลยครับไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เรียนปืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลย สูตรปืนกลจู่โจมนะครับผมก็เก็บอะไรอะไรครบแล้วก็ได้เวลาไปซ่าอีกแล้วนะครับ คำพูดของผมนี่ได้เวลาไปซ่านี่ผมแห้วทุกรอบเลยนะ ตรงมันก็ยากหน่อยนะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกเลยนะว่าจะเป็นยังไงไปครับไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เจอคนอยู่ข้างหน้าครับกำลังตีถังชิวๆเลยนะครับเขาก็ไม่น่ารู้นะครับว่าผมมานะ ผมก็จะกระโดดจ้องจ้องไปแล้วก็ไปลูดหัวเขานะครับนี่ครับนี่ครับ <laughs> เรียบร้อยนะเพื่อนทีหลังเล่นก็ดูหน้าดูหลังเลยนะไม่ใช่ฟาร์มเพลินนะครับ ฟาร์มเพลินก็เรียบร้อยนะครับ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง โอ้ได้ลูกซองมานะครับถือว่าดีนะครับโอเค ดีนะได้ยิงเขาแบบรับหลังอะถ้ายิงต่อหน้าผมอาจจะโดนลูกซองรูดร่วงก็ได้ครับเพราะลูกซองก็เป็นปืนที่มีประสิทธิภาพร้ายแรงในช่วงต้นเกมนะครับซึ่งผมแบบว่าเป็นชุดแค่ชุดหนังด้วยไม่ใช่ชุดเกราะกระดูกอะไรมันก็โดนยิงร่วงง่ายอยู่แล้วครับ โอเคครับ ในระหว่างที่ผมเดินเล่นในเซเว่นหาอะไรกินนะครับ ก็ปรากฏว่ามีคนมาแล้วผมก็จะดักฟันนะครับ นี่ไง วิ่งเหรอไม่ทันหรอกนะครับ เข้ามาถึงขนาดนี้อู้ชุดเกราะกระดูกด้วยได้ไหมเนี่ยเพื่อนเอ๋ยขอได้ไหมได้สปริงได้ชุดเกราะกระดูกนะครับ โอเค thank you very much นะครับ ได้ของแต่งปืนมาด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นสองซองที่แบบมันใส่ได้5นัดนะครับ ไม่ใช่ซองกระบอกนี้ โอเค เดี๋ยวก็ไปย่อยของก่อนนะครับ คนเมื่อกี้นี่เขาก็ไม่น่ารู้เรื่องนะครับว่าผมมา แต่ผมก็วิ่งอยู่ข้างในนะ ผมเห็นรอยเท้าเขาผมก็ยังวิ่งอยู่เขาน่าจะรู้นะครับ ว่าผมอยู่ข้างในแล้วกะจะเข้ามาฆ่าผมนะครับ แต่ก็โดนผมเหล่ากระบาลไปที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวย่อยของแล้วก็ไปเดินฟาร์มมันต่อเลยครับไปครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ผมก็แบบ ดักฟันอะไรคนไปเรื่อย ไล่ยิงคนอะไรไปเรื่อย ตามที่ผมตีถังนะครับ ผมก็เป็นช่วงเด็กเกเรนะครับเป็นช่วงเด็กเกเร ป่วนเขาไปทั่ว ทำเขารำคาญกันนะครับผมก็แบบ ก็นั่นนะก็ต้องหาของเขามาขวางทางเขาส่วนใหญ่เขาเป็นพวกเปิดผมก่อนนะครับ ถึงคนแรกจะโดนผมเปิดก็เถอะแต่ว่ามีช็อตนี้ครับ ตอนนี้ผมพยายามจะเป็นมิตรนะครับเดี๋ยวครับเห็นสองคนนี้ไหมครับผมก็ปีนขึ้นไปนะครับ แบบ ยืนปึ๊บแล้วก็ลองวิ่งหนีออกมาครับเฮ้ยปรากฏว่าเขาถือลูกซองครับ ผมก็ต้องสวนเลยนะครับ เขาไม่เป็นมิตรเราก็อย่าเป็นนะครับ แต่ว่าเขาเป็นลูกซองแบบลูกซอง5นัดนะลูกซองนี้โคตรอันตรายผมบอกเลย ผมเลยหนีนะครับ แล้วเขามี2คนด้วย ถ้าเขามีปืนคู่นี่ผมน่าจะตายนะครับซีมองแท่งแน่นอนผมบอกเลย โอเคครับ เดี๋ยวต้องวิ่งยาวๆกลับบ้านเกิดกันก่อนนะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาดูช็อตนี้ครับ ช็อตนี้คือผมจะวิ่งไปหลอยหลังนะครับ เพราะว่าผมเห็นเขายิงกันข้างในนะแล้วเห็นคนอยู่ข้างนอกครับ นี่ครับ ผมก็จะวิ่งมาหลอยเขานะครับ โอเค แต่ผมก็จะรูดไปเลยนะครับ รูดหัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โห ขนาดผมรูดหัวเขาผมยังเกือบตายนะครับ แล้วก็เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับเขายิงสวนผมปุ๊บ แล้วผมก็ชุบ แล้วปรากฏว่า ใช่ครับ เขาวิ่งทะลุกำแพงครับ อ่าฮะ <laughs> เอาง่ายๆครับ ก็คือโปรแน่นอนครับ นี่ครับ ผมก็ยิงกับอีกคนแทนนะ ซึ่งเลือดผมน้อยมากครับ นี่เลย แล้วก็เป็นลูกซองด้วย เรียบร้อยครับ ไม่ไหว เชื่อโปรจนได้นะครับ โอ้โห ไปเจอทุกคลิปเลยไหมเนี่ยปะโถเอ้ย โอเคครับ ผมก็มาทำบ้านเพิ่มนะครับ เพราะว่า ต้องเตรียมรับมือกับเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับ ผมอาจจะโดนก็ได้นะครับ บ้านผม เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วย ผมก็เตรียมใจไปแล้วนะครับ โอเค จะทำบ้านเพิ่มสักนิดสักหน่อย แล้วก็ไปฟาร์มแร่ พอฟาร์มแร่เสร็จนะครับ ผมก็จะเอาเข้าไว้ในเตานะครับ พอไว้ในเตาเสร็จนะครับ ผมก็เอาไว้ครับเล่นตอน1ทุ่มนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็น่าจะออกมาเล่นกันตอน1ทุ่มเยอะนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีเหมือนเป็นผู้เล่นใหม่มาอยู่ข้างบ้านผมนะครับ เขาบอกว่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะโอเคก็ตัวเปล่าด้วยไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมว่าผมจะเอาแบบ ของเริ่มต้นให้เขาหน่อยก็ดีนะครับเอาพวกชุดอะไรก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเขาทิ้งของให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา ของให้เขาสักนิดสักหน่อยนะครับก็มันอาจไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็พอให้เขาไป ต่อชีวิตต่อเลี้ยงชีพได้ครับก็เหมือนแบบว่า เหมือนแบบ เอาเบ็ดให้คนนะครับไม่ใช่เอาปลาให้นะครับ เขาก็จะเรียนรู้วิธีการอะไรของเขาเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเผาแร่ใหม่ก่อนโอเค เดี๋ยวก็จะเอาออกไปให้เขานะครับพวกชุดอะไรนะ โอเคเพื่อนเอาไปเลยลูกโม่ไปด้วย เอาไป ต่อชีวิตนะครับเอาให้รอดให้ได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วมายิงกับผมตอนท้ายตอนกลางคืนนี้ครับโอเคครับไว้เจอกันนะครับ ไปครับ ทุกคนดูนี่ครับ เห็นไหมครับมีการชลมุนเกิดขึ้นนะครับเหมือนเขามาประท้วงกันอะไรหรือเปล่าทำไมมันอยู่หน้าบ้านหลังนั้นกันตึมเลยนะครับตอนช่วงที่ผมฟาร์มแร่เห็นก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะอัดนะครับผมเห็นประมาณ 5-6 คนเลยนะ โคตรเยอะอ่ะ ผมไม่รู้มาทำอะไรแต่ว่าแร่ผมเตรียมตัวครับผมอยู่ระหว่างฟาร์มแร่เอาไปเผานะครับเดี๋ยวขอเอา แร่ไปเผาก่อนแล้วลองกลับมาดูกันนะครับโอเคครับ ในระหว่างที่ผมเอา แร่ไปเก็บแล้วกลับมาครับก็เกิด มีการระเบิดกันเกิดขึ้นนะครับตายไป 3-4 คนเลยเมื่อกี้นี้ ไม่รู้ว่าเกิดเป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ยขอเช็คชื่อนะครับ แบบว่าอาจจะเป็น แบบเป็นแคนก็ได้นะครับขอเช็คไว้ก่อนก็ยังดีนะครับถ้าตัวลุมก็ไม่ไหวนะครับ ผมฝีมือผมก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรขนาดนั้นถึงไปยิง 3-4 คนได้ก็เพราะว่าเล่นแค่อาทิตย์ละครั้งเองครับไม่ได้เล่นแบบทุกวันนะมันก็คงไม่พัฒนาเพิ่มหรอกครับฝีมือนะ อะไรเนี่ย เขาทำอะไรของเขานั่น เฮ้ยแต่ซุ่มดูไปก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรกัน โอเคครับเขากำลังวิ่งขึ้นมาหาผมนะครับผมก็จะลูกซองเป่าหน้าคนหลังนะครับเพราะคนหน้าไม่น่ามีของนะครับ นี่เลย นี่เลยวิ่งยิงไม่โดนปืนลูดก่อนนะครับ
Hi there. Don't shoot.
โอเคร่วงนะครับ ยังไงคนนี้เขาโดนไล่ตีได้ยังไงนะเดี๋ยวลองยังไม่ยิงนะครับ
Help me!
ยังไงเพื่อนไล่ยิงเขาใช่ไหมนี่ไงมีกระสุนด้วยถ้าผมไม่ยิงผมก็อาจจะโดนยิงตายนะครับ โอเค ยังไง มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นเหรอ ผมก็จะ ซุ่มอยู่แถวนี้ก่อนนะครับเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอาละครับก็ปรากฏว่ามีเจ้าที่มาแล้วครับนี่ครับล่วงไปเลยคนหนึ่ง เท่าที่ผมเห็นน่าจะมี2คนนะครับแล้วเขาเห็นด้วยนะครับว่าผมอยู่ข้างบน จะรอดไหมเนี่ยกูเปิดก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยโดนหัวนะครับแต่ว่าโดนแค่นัดเดียวโอ้โหเรียบร้อยครับ คมกริบเลยนะคมกริบเลยนะตัวเองโอ้โหตกอะไรครับ โอเคก็ไม่น่าไปไหวกับเขานะครับเขาอยู่ทั้ง2คน โอเคครับ ถ้าที่นั่นมีสงครามมั่วๆนี่เหรอ ที่ผมจะไม่ไปนะครับผมก็ต้องกลับมาอีกรอบนะครับเพราะว่าเขายิงกันนัวเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องได้รูดสักหน่อยแล้วแหละอีหนูเอ้ยวิ่งมาไหมเอาวิ่งมาทางผมพอดีมีชุดเหล็กด้วย เอ้ยโอเคครับร่วงนะครับโดนหัวพอดี โหเกือบตายเลือดเหลือ4โอ้พระเจ้า โอ้ถามจริงยิงเข้านั้นละ8โอ้ถ้าเขาไม่ยิงกันก่อนเนี่ยผมก็ไม่น่าจะรอดนะครับ โอเคแต่ต้องไปปั๊มยาก่อนนะครับ มีหน้าแดงเลย แล้วมีแค่ ยาพันด้วยนะครับ พันไป พันข้าวเหนียวโอ้ได้ บอกเลยว่าได้ชุดเหล็กมามันก็จะถึกขึ้นระดับหนึ่งนะครับ โอเคแต่พันยาก่อนนะครับ ไม่รู้นะครับว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยใครมาน่ะ จะเจอผมไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องยืนหลบเนียนๆก่อนนะครับเหมือนเขาวนอะไรอยู่หน้าบ้านของเขาก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาคิดว่าผมอยู่ในบ้านหลังนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ โอเคพันยาให้เลือดเต็มก่อนแล้วค่อยออกไปนะครับ ยังไงเลือดเขียวแล้ว อุ่นใจขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ ยังไงเพื่อนเพื่อนจะเอาไหม วิ่งมาไหมเอ่ยเหมือนจะมาแล้วนะครับ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยลูดไปโอเคร่วงนะครับ บอกเลยว่าโดนผมรูดนะครับ อ้าวได้ปืนด้วยได้เกราะกระดูกครับโอเคครับเดี๋ยวขอไปเก็บบ้านก่อนดีกว่า ได้มาแล้วก็ต้องเอาไปเก็บนะครับแต่โทนรูดขึ้นมาก็จะไม่สวยนะโอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาอีกรอบนะครับแล้วเขาไล่ยิงตัวเปล่านะครับผมก็จะใช้จังหวะนี้เป็นรูดเขานะครับ ยังไงเพื่อนเอ้ยยิงไม่โดน ยังไง ตัวเปล่าล่วงมาแล้วครับโอเค เดี๋ยวดูเชิงกันนะครับ
Hi there.
ยังไงเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยล่วงนะครับ เฮ้ยยังไงนายยังไงยังไงเฮ้ยจะมาเก็บของเหรอ โอเคครับเขาอยู่เฉยก็ปล่อยเขานะครับ โอเค ได้ของมาก็ถอยไปตั้งหลักเหมือนเดิมนะครับต้องมี position ที่ดีนะครับ ก็จะได้เปรียบทางยุทธศาสตร์นะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงแม่บ้านนะครับ <laughs> แม่บ้านถ้าเป็นแคนนะครับ แม่บ้านก็จะเป็นตำแหน่งที่แบบคอยจัดของในกล่องนะครับ หรือว่าคอยคราฟของอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งแม่บ้านในเกมนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจัดของให้มันเป็นที่เป็นทางก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือเตรียมตัวที่แบบว่าจะไปเล่นตอน1 ทุ่มนะครับมันก็ต้องมีกระสุนมีปืนอะไรให้พร้อมใช่ไหม นี่เลยผมก็จะเอาพวกชุดเสื้อผ้าอะไรเอาเข้าไปใส่ครับ โอเคครับ ก็ไปเจอกันอีกทีตอน1 ทุ่มนะครับ ไปครับ เจอกันครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มครับ แล้วผมก็เจอคนกำลังแงะบ้านอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆเข้าไปแล้วก็เป็นหลอยกันครับ โอ้มีจักรยานด้วยหลอยไปเรียบร้อยครับร่วงครับ ทำอะไรหนู เอ้าเฮ้ยมียูซี่ด้วยนะครับ อะไรของเขาเนี่ย ทำไมยูซี่ร่วงง่ายขนาดนี้แล้วก็มาทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไรเนี่ยยืมจักรยานหน่อยแล้วกัน ไป แงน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 อ้าวชน มันขับยังไงได้จักรยานโอ้โห ยากเกินเอ้ยจักรยานเด้ง แม่ ไปครับปั่นครับปั่นปั่นปั่นจักรยานกัน เดี๋ยวนะเขาจะไม่รู้เหรอว่าบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยถ้ากูขับไปเนี่ย เดี๋ยวเริ่มไม่ใช่ละ งั้นเดี๋ยวเอามาไว้ใกล้ๆบ้านแล้วก็จอดลงดีกว่าครับให้เขาเดาแล้วกันนะว่าบ้านผมเป็นหลังไหน โอเคเดี๋ยวเอาของอะไรไปเก็บก่อนนะครับโอเคครับ ก็ในระหว่างที่ผมวิ่งหาคนไปเรื่อยเปื่อยนะครับก็ปรากฏว่าเจอสองคนนี้ครับเข้ามาอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วอยู่ดีก็ <laughs> วิ่งมานอนอะไรเนี่ยมันเป็นแผนเฮ้ยมีการหลอกล่อ ยังไงเพื่อนโอเคล่วงไปครับดูมีการหลอกล่อด้วยอีกคนหนึ่งวิ่งมานอนใส่อีกคนหนึ่งก็ วิ่งอ้อมมาฟันผมนะ อะไรเนี่ยมันแผนไหนว่าไม่เคยเห็นยึดมาขอยึดอุปกรณ์ นี่เลย โอเค โดนมีดฟันไปทีหนึ่งก็เจ็บเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคในระหว่างที่ผมจะกำลังจะไปทำภารกิจการ์ดเขียวครับผมก็มาเจอคนคนนี้ครับคือผมวิ่งตามเข้ามาตั้งแต่อยู่ห้องเขียวแล้วนะ แบบผมไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรไง อย่างนี้ก็ขอรูดหน่อยนะครับเผื่อได้การ์ดเขียวไว้ไปเปิดนะนี่ไงล่วงไปครับ เมื่อกี้เขามีเพื่อนอีกคนนะครับแต่ว่าเพื่อนอีกคนเขา หายตัวไวจริงๆนะครับโอเคคนนี้น่าจะล่อให้นะครับแต่ผมเห็นคนนี้เป็นคนเข้าไปในห้องนะครับ โอ้โห ไม่มีนะครับ โอเคมีชุดเกาะกระดูกอยู่ เขาไปไหนของเขาเนี่ยไอคนเนี่ย เดี๋ยววิ่งหานะครับพี่เดี๋ยว ขึ้นรูปรถอะไรอะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหยิง ยังไงเพื่อนยังไง ปึ๊บปึ๊บโอ้โหยิงเข้านัดละเก้า โอ้พระเจ้าเอ้ยชุดเกราะกระดูกเต็มสูตรแน่นอนครับโอเคล่วงไปเป็นตามระเบียบนะครับ โอเคครับในระหว่างที่ผมวิ่งออกไปนะผมก็เจอคนกำลังตีบ้านนะครับผมก็จะรูดเขานะครับอุ้ยมีคนมีลูกซอง ยิงลูกซองใจเย็นนะเพื่อนโอเคล่วงไปครับ ดีนะไม่โดนลูกซองแบบรูดร่วงอีกอยากได้ลูกซองอย่างเลยแต่ก็ หายากอยู่นะครับลูกซองเนี้ยถ้าไม่เจอบอทลูกซองจริงๆอะนะ คือผมได้ยินเสียงคนยิงกันแถวนี้นะครับแล้วแบบเอ้ยเอ้าเรียบร้อยร่วง โอ้โหอะไรเนี่ยยิงแม่นเกินไปเปล่า ยิงโดนแบบ3 วิ 4 วิผมก็ร่วงเลยนะโหเกินไปเปล่า ตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งไล่ตามคนเมื่อกี้นะครับ ผมต้องเอาคืนเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวมันใช่ไหมเนี่ย ระยะนั้นแล้วแบบ โอ้โห ผมว่าไม่ใช่แล้วนะคนนี้ อาจเป็นโปรนะครับชื่อจีนด้วย โอเค เอาเลยอัตโนมัติผมติ๊กให้ไปติ๊กตึงเลยแล้วกันนะครับมันแบบแม่นเกินไปนะครับ แบบหันหลังมาแล้วยิงเลยอ่ะโอ้ เหมือนไม่ได้วางเป้าอะครับแบบหันหลังมายิงเลย เกินไปนะอย่างนี้ ผมว่าเซิร์ฟนี้มันแปลกๆละ โอเคครับก็มาเข้าสู่กิจกรรมท้ายคลิปเหมือนเดิมครับผมก็จะทักถามในเซิร์ฟว่ามีใครรู้จักผมไหมนะครับถ้ามีคนตอบผมก็จะให้บ้านทั้งหลังให้ของทั้งหลังไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ปรากฏว่า ไม่มีใครตอบอะไรเลยนะครับ ผมก็จะหาคนสักคนนะครับที่แบบจะยกของให้ทั้งหลังนะเพราะว่าผมจะพักแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ผมจะให้คนนี้ไปนะครับผมก็จะทักถามว่า ผมจะพักแล้วเอาบ้านผมไหมส่วนเขาก็ตอบกลับมาว่าเอานะครับโอเค ถ้าเอาเดี๋ยวผมก็จะแชร์เตียงให้เขาแล้วก็ให้เขามาเอานะครับ โอเคครับก็ถึงเวลาที่ต้องจากลากันอีกแล้วนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมหรือว่ามาติดตามกันมากๆเลยนะครับ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นหรือว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่อไปผมก็จะทำต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะครับ See you again next time เดี๋ยวผมกลับมานะครับไปครับ